Crewmate ที่เป็น crewmate บ้าเหรอ มันเป็นบ้าเกินไปแล้ว ฉันเป็นฉันทำอะไร อ๋อแค่นี้เหรอ แค่เอากิ่งไม้ออกแค่นี้นะ มัน อ๋อ เอามาย่างเนยเหรอ อ๋อมัชเมลโล่ กินกินกิน สุกยัง เยี่ยมครับผม ย่างเนยครับ เอาล่ะ มันมี อุ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้โหเฮ้ยพี่ไม้
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
พี่ไม้ไม่เห็นเหรอพี่ไม้ไม่เห็นศพ
เจอ่ะ
มันมีควันอยู่คุณไม่เห็นเหรอ
ไม่มี มีที่ไหน
ผมอยู่ข้างล่างคุณอยู่กับผมเหรอ
เอออันนี้อันนี้แจงขอพูดก่อนนะคะ ถ้าพี่จะสงสัยพี่ไม้อะเมื่อกี้พี่ไม้ย่างมัชเมลโล่อยู่กับแจงแล้วพี่ไม้ก็เพิ่งเดินไป
ผมก็เพิ่งลงไปแล้วมันก็มีควันพิษอยู่ซึ่งมีศพอยู่ในนั้น
คุณอาจจะปกป้องกันก็ได้ไง เพราะมันตายคู่
ไม่หรอกพี่แจงถ้าเขาจะฆ่าผมอ่ะเขาฆ่าไปแล้วเพราะผมอยู่กับเขาสองคนตรงฝั่งซ้ายเมื่อกี้
อ่ะงั้นงั้นเดี๋ยวฟังสันนิษฐานเดี๋ยวผมนะ คือพี่ไม้อะตายอยู่แถวแถวตรงกลาง map เลย
ยังอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม้
ยังไม่ตาย
ไม่ใช่ เห็น
แต่ว่าแต่ว่าพี่ป๊อปตกใจพี่ไม้แล้วพี่ป๊อปเลยกดโหวตหรือเปล่า
เป็นเจ ไม่ใช่ไม่ใช่ คือพี่ไม้อ่ะเดินผ่านศพเจ เพราะว่าเป็นศพสีน้ำเงินเลย แล้วพี่อ่ะก็เลยรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าไม่ใช่พี่ไม้ก็ต้องเป็นทางฝั่งขวาหมดเลย ทางใครอยู่ฝั่งขวาบ้าง
ของหนูอยู่
อยู่ขวาบน
กันมาเมื่อกี้ มีมีแป้งมีปางอ่ะที่โหนสลิงกันเข้ามา
อ๋องั้นไม่ใช่ เพราะว่านี่อยู่ข้างล่างกลางล่าง
งั้นงั้นมันอาจจะโดนเพราะว่าตอนผมเดินลงผมเปิด map อยู่
แก้ sabotage
แล้วมัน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 มีควันพิษบังอยู่แสดงว่าศพออปป้าทัชชีน่าอยู่ในควัน
แล้วพี่ป๊อปเห็นศพชัดเจนปะล่ะ
ชัดเจนเลย
เดี๋ยวนะคือไม้ไม้จะบอกว่า
ไม่ใช่
ไม้จะบอกว่าศพศพทัชชี่กับมาเซอร์อยู่ใกล้ๆกันนี่หรอ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้อยู่ใกล้กัน
ใกล้หมด
โอป้าทัชชีไม่เห็นเลย
เอ้า
คือผม
แล้วพี่เห็นศพพี่เจชัดเจน
พี่เจตายก่อนพี่เจตายก่อนครับ
ผมอยู่ในควันสีม่วงซึ่งมันมีปุ่ม report ขึ้นแต่ผมกดไม่ทันแล้วป๊อปมันกดก่อนผมอยากดูว่ามันสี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 อะไรไงผมก็เลยรอ
อ้าวแล้วทำไมคุณถึงบอกว่าศพทัชชี่อยู่แถวนั้น
ก็มันตายสองคนไง
report มาเซอร์
ใช่แต่ป๊อป
แต่แล้วป๊อปบอกไม่เห็นเลยแบบ
แสดงว่าพี่ป๊อปเห็นแค่เจ แต่ว่าพี่ไม้เห็นทั้งสอง
อ่าคือคือพี่อ่ะวิ่งอยู่ข้างหลังพี่ไม้นะพี่ไม้อยู่ข้างหน้า
แล้วพี่ป๊อปสงสัยใครเอาแค่นี้ยี่สิบวินาที
ไม่ใช่คือพี่ไม่รู้ว่าคนที่อยู่ทางขวาหมดอ่ะคือแต่พวกแป้งอ่ะไม่ใช่ข้างบนไม่ใช่ไอ้ขวาล่างอ่ะใช่หมด
อีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอ
อะไรอ่ะ
ยายนะ ฆาตกรสองคนนะ
ฉันไม่รู้
หนู skip ป่ะหนู skip
คลิปคลิปคลิป
คุณบอกคุณจิ้มฆาตกรสองคนแม่งเอาด้วยนะ
นั่นไง
เฮ้ยมีคนจิ้มพี่ไม้
นั่นไง
คุณนี่บอก
แต่พี่ป๊อป
นะ
พี่ป๊อปเห็นชัดเจนใช่ไหม
ไม่ต้องฟังไม่ต้องพูดอย่างนี้นะฟังพูดอย่างนี้นี่โหวตพี่แน่
เรายังปลอดภัย
ไปไปไป ไอ้ควันพิษนี่มันกวนอยู่นะเอ้ยผมต้องไปไหน ไปนี่ดีกว่า ผมมี quest ในห้องแลบนี่หว่า ห้องแลบห้องแลบ อ๋อนี่ไง ทัชชี่ไม่ได้ตายตรงนี้แต่มันมีควันอยู่เออแล้วผมเห็นพอดีเคเค อุ้ยใครอะ เข้าใจได้ไหมนี่ นี่แน่ โอ้ย พี่ก็ไม่เคยโดนเนาะ หกสิบหกองศาเซลเซียส ว้าว กลับมาเป็นตัวตน ไปชักลอกตรงนั้นแล้วก็ communicate ข้างบนเลย ขอขอปกป้องตัวเองก่อนปกป้องตัวเอง มันอาจจะช่วยได้ โอเค ชักรอกชักรอกอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย แล้วก็สิ่งนี้อ่าอุ๊ย
ทำไมคนที่อยู่ในเหตุการณ์ต้องเป็นคุณไมค์ตลอดเลยล่ะครับ
เฮ้ยผมเพิ่งเห็นพี่โซแป๊บๆเองอยู่ตรงกลางอ่ะ
โซตายบนยอดเลยนะ
แป๊บแป๊บนะขอขอผมขอผมพูดอะไรนิดหนึ่งตอนอยู่ข้างล่างอ่ะ มันมันมี sabotage หรืออะไรปะ ที่มันให้แปลงเป็นเห็ดอ่ะ
อ่าใช่
น่าจะเป็น sabotage เห็ดแล้วเปล่าที่แปลงร่าง
เออเออไอ้ควันอ่ะคือมัน ปางมันเดินแน่วแน่เหยียบเห็ดเว้ย เหยียบเห็ดเหยียบเหยียบเห็ดแป๊บแป๊บแป๊บผมเล่าก่อนมันเดินแบบเหยียบเห็ดแบบแน่วแน่มาก แล้วผมก็ไม่กล้าเข้าไปข้างในผมกลัว
เออ
ประเด็นคือพอพอควันมันจาง เป็นไมกี้ออกมาผมตกใจมากเลยแบบเฮ้ย shapeshift หรือเปล่าหรืออะไร
เฮ้ย
อันนี้อันนี้บอกเฉยอันนี้บอกเฉย เออ
แต่แจ้งก็สงสัยปางเพราะอะไรรู้ปะ เพราะตอนนี้ปางมันไม่ตายเลยอะปกติมันจะตายก่อน
ไม่
ไม่ตายไม่ว่านะแล้วก็โยนให้คนอื่นด้วย
แบบว่าแบบเป็นเหมือนเป็นแบบเขาเรียกว่าของประกอบฉากอะ
เนี่ยพอพอพอผมกดโหวตแล้วพวกคุณก็สงสัยกันผมจะโหวตได้ไหมฮะ
ไม่แต่เราอยู่กันสามคนมีหนู มีพี่ไม้ใช่ปะ
ผมกำลังชักลอกชักลอกขึ้นไปบนจุดสูงสุดแล้วก็โซตายบนยอดเขาเลย
แต่หนูว่าไม่ไม่รู้เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็ไม่มีใครขึ้นไปนะหลังจากที่หนู
ถ้าโซตายบนยอดเขาฆาตกรต้องโหยต้องต้องโรยตัวมาทางซ้ายเอานะ
อ้าวพี่ไม้แล้วพี่รู้ได้ไงว่าพี่โซตามยอดเขาเพราะว่าสุดท้ายที่ผมเห็นพี่โซคือตรงกลาง
อ้าว
พี่ขึ้นไปทำ quest บนยอดเขาไงแล้วพี่มีมีมีปุ่ม report ขึ้น
เจอศพไง
อย่าบอก
ไม่รู้
ใช่แต่แบบ
มันเป็นการปาดกันตอนโหนสลิง
ไอ้ที่ไอ้ที่คิวเห็นโซอยู่ตรงกลางอ่ะ shapeshift หรือเปล่า shapeshift หรือเปล่า
เฮ้ย
ไม่ไม่ผมเดินตามพี่โซตลอดเลย
อ๋อหรือว่าอย่างนี้หรือเปล่าพี่ไม้ปาดพี่โซจากข้างล่างแล้วก็เอาศพขึ้นสลิงขึ้นไป
ได้แล้วพี่มันทำไม่ได้
พี่ไม้ไม่ได้ทำ
แล้วโหวต
เวอร์มาก
ไม่รู้
ไม่ได้ทำ
คนคิดว่าไงเอาแค่นั้น
แต่ผมเอางี้ผมว่าไม้ไม่ใช่เพราะว่าผมขึ้นลงบันไดอยู่ไอ้ข้างล่างเว้ยแต่ว่าก่อนหน้านี้มันมีปางขึ้นไป
หนู
ผมบอกได้แค่นี้แล้วกัน
อ่ะงั้นโหวตตัวเองกันอ่ะ
เออจริงๆก็มีอีกคนนึงอ่ะจริงๆก็มีอีกคนนึงที่น่าสงสัยคือพี่กิต
โหวตคนที่คุณคิดว่าน่าสงสัยครับ
ไดโนเสาร์ย่าง
คือคือฟางอยู่รอดนานเลยสงสัย
ฉันได้กลิ่นสเต็ก
โอ้ยฟางรอดนานเกิน รอดนานก็เป็นศพได้นะครับผม เนี่ยแล้วผมก็ต้องขึ้นไปอีกดีนะมันขึ้นสวนได้ เกิดยังไง โอเค ผมกำลังจะทำ communicate ข้างบน อะไรว่าคอม sabotage โถ่เอ้ย โอ้เก้าสามห้าแปดสอง โอเคแล้ว อะไรอ่ะ ไม่ทำอ่ะนะ เออ มาขังตัวเองอะไรกันในนี้ คือคือ คือขังตัวเองเลยนี่ คือขังตัวเองไว้ก่อนเหรอเฮ้ยใครอยู่ตรงนั้น เฮ้ยหน้าหน้า หน้าทูเซตผมเสร็จแล้วนะงานอ่ะ ผมเสร็จแล้วผมพร้อมจะลุกเอานะ ฆาตกรเอาไงงับเอาไงงับเหงา ผมรอนะมีคนเหยียบ กูขึ้น <laughs> มีคนเหยียบกูขึ้น ไอเห็ดเรื่องแสงนี่มันอะไรวะอยากกิน แซ่บๆอ่ะ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
What?
อุ้ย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 ไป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 นี่นี่นี่อุ้ยอุ้ย หนีหนีอยู่หนีอยู่
อ้าว
หนีอยู่
ยังไม่มีใครตายคิดว่าฆาตกรน่าจะฆ่ายากนะครับผม
คือ
ใช่แล้วล่ะ
พี่อ่ะกลัว อี คิว พี่เลยกดโหวตก่อน
อ๋อ
ทำไมไอคิวทำไม
ผมไม่มีอะไรพี่ผมแค่ทำ quest เสร็จแล้วก็ไม่รู้จะไปไหนก็เลยไปยืนตรงกลางเพราะว่าผมไว้ใจพี่ว่าพี่ไม่น่าจะใช่
ใครยังไม่เสร็จอ่ะนานจัง
เอ้ยแต่แต่ใน list ของพี่นะพี่มีความคิดว่าพี่กิตไม่ใช่ แล้วก็ อี คิว ก็ไม่น่าใช่นะเพราะ อี คิว ก็มีทำ quest ข้างบนน่ะไอ้ถ่านหินน่ะ
ใช่ไง
แป้งก็ไม่น่าใช่เพราะแป้งมี quest ปิ้ง
โอ้โห
มีปิ้งปิ้งอยู่
แป้งตลอดเลยตอนนี้
พี่ไม้ไม่น่าใช่
อะไรอีกอ่ะ
อะไร
ไม่มีใครไม่มี
เอาจริงนะ พี่โมเนี่ย
อีกแล้วเหรอ ผมก็ทำงานปกติ
ผมว่าพี่แชมป์ไม่น่าใช่เพราะว่าผมอยู่กับเขาตัวตัวเมื่อกี้
ถามไหมดิตอนที่เข้าไปแก้แก้ซาโบถาทั้งหมดผมก็เป็นคน
อยู่กันสองคน
เข้าไปแก้คนแรก
แต่แป้งคิดว่าฆาตกรเนี่ยต้องเป็นฆาตกรสมัครเล่น
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ
สมัครเล่น
อีกแล้วเหรอ
มันมีใครมือสมัครเล่นด้วยกันเหรอ
เป็นฆาตกรครั้งแรกฉันขอมอบเอ่อให้พี่ไม้แล้วกัน
เกี่ยวอะไรมันมันมั่วซั่วไปหมด
เฮ้ยคุณมั่วนี่หว่านี่คุณมั่วแล้วเนี่ย
เหมือนกันเหมือนกัน
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไงอะ
ไม่ได้โหวตจะไม่ได้โหวตนะแจง skip นะ
ฆาตกรปะเนี่ย
ผม skip ว่ะ
โดนย่างไฟเลย
มั่วซั่วมาก
น่าเกลียดน่าเกลียดมาก
พูดแล้วๆเดี๋ยวคุณก็โหวตใคร
อันอันนี้น่าเกลียดสุด
ฆาตกรสมัครเล่นเนี่ยตอนนี้มีในใจอยู่สองคนก็
พี่ไหม
คาโม
ๆอีกแล้ว
อะไรวะ
คาโมคุงกับอีวาสองคนที่ผมคิดว่า
เฮ้ย
ผม
อีกแล้วคุณคุณ
อย่าอย่าไปรับงานวิทยากรสอนเขาเล่นเกมอะไรนะไม่เอานะ ไม่เอาเลยนะ
เพราะว่าอย่างแรกเลยคือแป้งกับจุ๊บแจงเนี่ยแล้วก็พี่ป๊อปกับพี่ไม้เนี่ยเราเห็นกันบ่อยมากแต่ที่ไม่เห็นเนี่ยจะมีพี่โม่พี่กิตแล้วก็อีก
ถามถาม
สามคนเนี้ย
ถามป๊อปกับไม้ว่าเห็นผมบ่อยแค่ไหน
ผมเห็นชะโม่อยู่นะ
เออผมไม่ค่อยเห็น
โอ้โหตาบอด
พี่จะเห็นผมได้ไงผมวิ่งทำ quest ทั่วเลย
แฟนคู่นี้เขาเป็นอะไรกันเนี่ยตาเนี่ย
แต่ว่าเอาจริงอ่ะ quest ที่คิววิ่งทำทั่วแจงเห็นวิ่งตั้งแต่ต้นและจนตอนเนี้ยแจง quest หมดแล้วคิวยังไม่หมดอีกเหรอ
เพิ่งหมดเมื่อกี้ผมเลยมายืนอยู่ตรงกลางครับอ้าวผมผมผมเผย role ตัวเองเลยผมเป็น scientist ผมอ่ะแผนของผมก็คือมารอดูว่าหัวใจใครดับแล้วจะได้รีบกด
เฮ้ย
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 เป็นคนน่าเชื่อถือมาก
หลังจากนี้ถ้าผมโดนฆ่าตายก็นั่นแหละ
โอเคงั้นผมกด skip ละกัน
ครับผม
skip skip skip
ผม skip ละกัน
คิวโหวตตัวเอง
ฆาตกรน่าจะ
อ้าวมีเฮ้ยคนโหวตผมสองคน
ยากและที่จะฆ่า
คนโหวตผมสองคน
แล้วทำไมไปโหวตไหมอ่ะ
ไม่มีใครโหวตฉันไม่ได้โหวตฉัน skip
ติด bug หรือเปล่า
บ้าอย่างนั้นเอ้ยไม่ใช่แล้ว
ฆาตกรนั่นแหละ
ผมเสร็จแล้วนี่ผมรอแล้วนี่ นั่งนั่งทีวีทีวีเล่นเกมโนอูหมามาแบบอูอูห้ามอูใช่ไหมอืมสบายใจ <laughs> ลูบหัวลูบหัว รูปหัวมีรูปหัวด้วย ป๊อปเป็นปะเนี่ย ใครเป็นวะสมัครเล่นเกิน เล่นเกมเล่นเกมอุ้ย ตกใจ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
อ้าว
ตอนนั้นต่อตาเลยใครวะ
แล้ว
ตัดช้อยออกได้สองพี่แจงพี่แชมป์ผมไม่ใช่แน่ๆตัดออกไปเลย
เมื่อกี้พี่กิจเดินตามพี่แป้งไปนี่
เอ้ยผมบอกเลยนะตอนนั้นอ่ะผมกำลังเล่นเกมกับพี่ไม้อยู่ในห้องในในห้องตรงกลาง แล้วผมอ่ะเห็นพี่กิต แปลงร่างกับแป้งแล้วแป้งก็โดนปาดแล้วพี่กิตก็วิ่งลงไปในท่อเลยกิตเอ้ย
คุณมั่ว
พี่ป๊อปหน้าสงสัยพี่ป๊อปหน้าสงสัยพี่ป๊อปหน้าสงสัย
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ ป๊อปอยู่ผม
คิวกับชาโมคุงแล้วก็แจงอยู่ด้วยกันแล้วมีการปิดประตูห้องเกิดขึ้นตอนที่พี่กิตเดินออกไปแล้วพี่กิตก็ตามพี่แป้งออกไปแบบติดติดตูดเลยครับ
เออหวานหรือว่าเขาขังเราไว้เพื่อไม่ให้ไปดูหรือเปล่า
เอ้ย
ผมมาเล่นเกมอยู่ผม
เอ้ยแต่พี่ไม้
อะไรเหรอ
เราสองคนอยู่ด้วยกันนี่มีคนตายหลายรอบนะ
เออเราเป็นโคนันเหรอนายเป็น
เออคู่หูอะไรปะเนี่ยโคนันปะเนี่ย
แล้วมันจะมันจะอยู่
พี่กิตพี่กิตชัวร์ โอ้โหยังมีคนเชื่อคนอื่นยังมีคนโหวตผมอีกเหรอโอ้โหคุณ
ไม่คุณ
โดนเชฟชิปเปล่าวะไม่รู้เหมือนกัน
คุณยังมาโหวตผมมันอีก
ยังอีกเหรอ
อ้าวเฮ้ยยังมีอีกเหรอ
What the fuck What the fuck Oh my god แย่แล้วผมว่าเราแย่แน่ๆ ผมว่าเราไม่ปลอดภัย อันหนึ่ง ขึ้นมา โอเค เอาล่ะอุ้ยมันขังใครเมื่อไหร่ ไอ้คอสเปล่าวะ ขังจุบจาง อุ้ยไปแล้ว ขึ้นก่อนขึ้นก่อน โอเคไม่มีใครนะ เหยียบแล้วก็ปรุ้น ไอคิวผมว่าไอคิวว่ะ เฮ้ย ไอคิวมันหายแล้วนี่ <laughs> ใครวะ โอ้ย ไอคิวมันหายจริงนะ อ๋อคิวมันอยู่ตรงนี้เลยเหรอ รอ รูปได้ไหมรูปไม่ได้เหรอ นั่งเล่นเกมมานะ ตาวหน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 าว ฆาตกรจะฆ่าไงก่อน อีกคนนึงอ่ะมันต้องมีอีกคนนึงเว้ย มันต้องมีอีกคนนึง
ผม
วันนี้ก็ไม่จบเลยวันนี้
ผมหัว
ผมอยาก ผมผมอยากหาคนอู้ครับผม
ใครมันไม่เสร็จสักที quest อ่ะ
ใครมันไม่ทำ quest ครับเรื่องเหลืออีกเยอะเลยอ่ะ
ไม่ใช่ผมผมเรา quest หมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว
quest หมดหรือยังฮะ
ทำแล้วครับ
quest มันไม่ได้เยอะเลยนะเว้ยมันแป๊บเดียวนะ
quest นิดเดียวมากฮะแต่ยังเหลือ quest อีกบานเลยใครเป็นคนไม่ทำ quest ฮะ
ผมทำเสร็จหมดแล้วครับนี่จริงจัง
เอ้ยเดี๋ยวไม่กวดน้ำไปให้นะบอกเลย
แต่ทั้งนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมัน
ทำไมผีไม่ทำ quest ฮะ
เดี๋ยวจะแช่งไม่ให้บุญให้เกิดนะ
ไม่ทำบุญไม่แต่ประเด็นคือมันยังมีอยู่คนหนึ่งเนี่ยดิ
ใคร
เออหนึ่งใช่ไหม
พี่ไหม
แต่ก็ด้อมด้อมมองมองหลายรอบนะ
แจงหมด quest แล้วพี่แจงกำลังพยายามจับตามองอยู่ว่าใครเป็นคนฆ่าเพื่อน
พี่พี่ไม้เดินมาคนแรก
แจงมีพยานโคตรเยอะ
แล้วใครตายอ่ะ
ผมพยายามให้เหยียบเห็ดเห็ดเห็ดควันนะแต่ทำไมพวกคุณเหยียบกันจัง
เออผมไม่ได้เหยียบนะผมเดินหนีออกตลอดนะ
พี่ปอไม่เหยียบเห็ดโคตรบ่อยอ่ะ
ไม่ใช่แต่พี่ไม่ได้เป็น
พี่เป็นมาริโอ
พี่ไม่เห็น
ก็อยู่ตรงที่กดตุ่มแจงก็เคยอยู่กับพี่ไม้แบบว่าสองคนตอนที่มันมีแบบว่าเหยียบเห็ดพอมีควันขึ้นปุ๊บแจงไปยืนอยู่แยกเลยเจอพี่ไม้
เขาซื้อใจพี่แจงครับเปล่า
เฮ้ยไอคิวไอคิวนี่ขยันโบ้ยนะน่าจะเป็นหรือเปล่า
เอาเอาอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ค่า
โอ้ยปวดหัว
ครั้งนี้ไม่ skip แต่โหวตเลยตามใจคิดสงสัยใครโหวตคนนั้น
ไม่รู้ว่า
อ้าว ไม่เอาดิ
ไม่รู้อ่ะผมไม่รู้แล้วอ่ะ
เทคนิคจำจี้ละ
โอ้โห อ่ะ
อืม ผมไม่ได้โหวตพี่ไม้ด้วย
โชคดี ไอคิวโหวตคนนึงล่ะผมรู้
ใช่ผมโหวตเอง
เอ้าแล้วใครโหวตเนี่ยโอ้โหไม่ใช่อีก
คุณได้ตุยกันแน่ ก็ตามไปคิว เอาล่ะทุกคน ฆาตกรมันเหลือคนเดียวตอนเนี้ย มันเล่นยากอยู่ มันอาจจะต้อง ใช้แบบเนี่ยคิวมันรออยู่ในวงนี้ตลอดเลยทำไมอ่ะทำไมมันต้องรอ มีสิทธิ์สูงมีสิทธิ์สูง ตรงนี้กับจุ๊บแจง เฮ้ยเราตุ๊บ zbingz ตามคิวอ่ะแสดงว่าคิวเป็นเว้ย เอาไม่ใช่ผมตาม zbingz ผมตาม zbingz เฮ้ยมันมายืนรออย่างนี้เลยเว้ย อาจจะเป็นเทคนิคที่เทคนิคเทคนิค impostor ไม่เล่นเพื่อให้โหวตกันเองจนตายอย่างเงี้ยเหรอ เทคนิคเทคนิค
ผมว่านะพี่ป๊อป
พี่ป๊อปวิ่งตาม
ใช่ไม่ใช่พี่พี่ป๊อปอ่ะพี่ป๊อปตั้งใจเหยียบเห็ดแบบโอ้โหจงใจอ่ะจัดอ่ะ
วิ่งตามแจงด้วยอ่ะ
ไม่คือ
เอาเป็นเอาเป็นว่าผมปีกวิเวกแล้วเมื่อกี้ผมกลัว
ไม่ไม่
พี่ป๊อปวิ่งตามแจงขึ้นบันไดลงบันไดขึ้นบันไดลงบันไดเลยอ่ะ
คือพี่อ่ะมีแผนเข้าใจไหมแผนของพี่คือพี่อ่ะจะเหยียบเห็ดแล้วเพื่อให้ฆาตกรฆ่าพอฆ่าเสร็จเราจะได้รู้ว่าใครเป็นฆาตกร ไม่งั้นมันไม่ได้
มันฟังไม่ขึ้น
เอาเอาเอาตรงๆนะพวกคุณน่ะโหวตผิดแล้ว ผมผมสงเอาตรงๆนะผมสงสัยไม่พี่ชาโม
ถ้าสมมติว่า ทีหลังอะถ้าสมมติว่าพี่แบบว่าไม่ได้เป็นอะพี่พยายามอย่าวิ่งเดินตามใครเขาเพราะมันจะทำให้เพื่อนระแวง
พี่อะ
ตายครั้งที่ของพี่อะมันมันเป็นงานตายที่
ใช่
ที่เป็นคนวิ่งตามเพื่อน
ใช่พี่อะพี่อะทำตัวเอง
แค่ชั่วโมงเอง
ใช่ประเด็นหลักคือพี่แค่ต้องการคนที่ไว้ใจได้ในวันที่เพื่อนตายหมดแค่นั้นเอง
ไว้ใจไม่ได้เลยพี่
จุ๊บแจงนะจุ๊บแจงโดนฆาตกรไม่ได้ฆ่านะแต่ด้านจิตใจจุ๊บแจงโดนฆ่าไปแล้ว
ตอนตอนเขาขึ้นไป
ให้ทุกคน
ไอ้ไปไป sabotage การคุณปีนบันไดขึ้นไปทำไม
ขอให้ทุกคน
ตั้งใจเหยียบ
ฆาตกร
พี่เป็นมาริโออ่ะ
พวกคุณน่ะมันจิตใจโดนฆ่าไปแล้ว
ยังไม่จบ ยังไม่จบ เดี๋ยวกลับมาเหลือกี่คนตอนเนี้ย ทีเดียวจบแล้วไม่ใช่เหรอ นี่ไง
นั่นไง
เฮ้ย
บอกแล้วใช่ไหมว่าพี่โบดู บอกแล้วหนูบอก
โอ้โห
ผมมันก็แค่มือสมัครเล่นเท่านั้น
โอ้ยอ่ะอ่ะใครใครใครแบบพี่อ่ะอันนี้
อันไหนใคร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 มันโหวตใครมันโหวต
โหดเกิน
คนมั่วซั่ว
เนี่ยเป็นแบบที่ยาวนานมาก
พี่บอดวัวออก
แล้วคือพี่ปอมาเป็นคิวเมทที่โคตรน่าสงสัยอะพี่
พี่จะเหยียบเห็ดทำไม
ไม่ใช่ก็พี่จะเหยียบให้ให้โดนฆ่าแล้วเราจะได้รู้ฆาตกร ไม่งั้นมัน โอ้